ท่านผู้ฟังที่เคารพครับสารสวนชวนคิดสะกิดใจวันนี้นำข้อคิดมาเรียนฝากท่านทั้งหลายได้ช่วยกันคิดช่วยกันนึกช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกัน ตีตรอง หาเหตุหาผล คือ หาประโยชน์ จากการ ฟังเทศมหาชาติ บุญพเวทเทศมหาชาตินี่ มักจะนิยมทำกันอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็มักจะทำกันใน เดือนมีนา หรือเดือน 4เป็นส่วนมาก ตาม บันทึก ว่าในเรื่องของฮีต12คลอง14การฟังเทศมหาชาตินี่ถือเป็นฮีต12ฮีต12เนี่ยหมายถึงประเพณีบุญในรอบ12เดือน1ปีมี12เดือน คนโบราณก็จะกำหนดไว้เลยว่าเดือน1เดือน2เดือน3เดือน4เนี่ย จะมีประเพณีทำบุญอะไร จึงเรียกกันว่าฮีต12 <laughs> ซึ่งฮีต12เนี่ยจะมีทั้งบุญในทางศาสนาพุทธด้วย หรืออาจจะมีพิธีการต่างๆที่นอกศาสนาพุทธก็จัดเข้าอยู่ในฮีต12ด้วยแม้งานนั้นๆจะเป็นเรื่องของพูดผีปีศาจเรื่องผีเรื่อง พูด ทำบุญหรือว่าทำพิธีการเลี้ยงผีเลี้ยงเจ้าอะไรต่างๆพวกนี้ก็อยู่ในฮีต12ด้วย <laughs> แต่ว่าบุญเทศมหาชาตินี่มันเนื่องด้วยของศาสนา ไม่ได้เกี่ยวเรื่องของพูดผี <laughs> มาดูว่าการทำบุญเทศมหาชาติเนี่ย ให้ประโยชน์อะไร ใครได้ประโยชน์นี่พูดอย่างนี้ ให้ประโยชน์อะไร ใครได้ประโยชน์นี่คือจะช่วยท่าน ชวนท่านที่เคารพ มาวิเคราะห์ <laughs> เอาละทีนี้เมื่อกี้นี้บอกแล้วว่าการทำบุญหรือการฟังเทศน์มหาชาติเนี่ยให้ประโยชน์อะไรแล้วใครได้ประโยชน์ นี่จะมีสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกที่บอกว่าให้ประโยชน์อะไร จะตอบสองประเด็น ประเด็นแรกคือให้ประโยชน์อะไร จากนั้นจึงจะไป ตอบคำถามว่าใครได้ประโยชน์ <laughs> ให้ประโยชน์อะไรเป็นคำตอบแรกของการฟังเทศมหาชาตินะครับ การฟังเทศมหาชาตินี่ อยากจะตอบว่า ประโยชน์ที่ได้รับ คือทำให้คนเนี่ย มีจิตใจกว้างขวาง นี่ประเด็นที่หนึ่ง ทำให้คนมีจิตใจกว้างขวางไม่ตระหนี่ถี่เหนียว เรียกว่า คนที่ฟังคนที่ประกอบพิธีทำบุญเทศมหาชาตินี่คนพวกนี้มักจะเป็นคนที่มีใจอ่อนโยนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คือมันจะส่งเสริมคนพวกนี้ ส่งเสริมคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่ตนีทีเหนียว เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ที่มีจิตใจอ่อนโยนพวกนี้แหละคือพวกที่ได้รับประโยชน์โดยตรง <laughs> เขาจะปลื้มใจเขาจะพอใจเมื่อเขาได้ยินได้ฟังเมื่อเขาได้ติดตามเรื่องของ องค์พระเวสสันดร ว่าพระเวสสันดรนั้นท่านเกิดมาแล้ว ท่านบำเพ็ญกุศลบำเพ็ญบารมีอะไรบ้าง เมื่อท่านเจริญเติบโตแล้วท่านบำเพ็ญทานอะไร เรียกว่าทานบารมีเนี่ยทำอะไรยังไงสละทรัพย์สินยังไงบ้างเริ่มตั้งแต่ สิ่งของเครื่องใช้ ต่างๆเนี่ย ตั้งลงทาน รอบทิศเลยเนี่ยบริจาคช้าง ที่เป็นมิ่งมงคลของบ้านเมืองก็บริจาคแม้กระทั่ง ลูกเมียก็บริจาคนี่ ถ้าคนไหนมีจิตใจชอบประเภทอย่างนี้ถ้าเขามาฟังเรื่องเวสสันดรชาดกแล้วเนี่ย เขาจะภูมิใจแล้วก็เขาที่ มีอะไรเขาก็จะอยากทานเขาไม่แต่นีทีเดียว คือจะเป็นประโยชน์สำหรับคนพวกนี้ <laughs> นี่เป็นประเด็นที่หนึ่งคือประโยชน์ของการทำบุญฟังเทศน์มหาชาติประโยชน์ที่สองของการทำบุญฟังเทศน์มหาชาติ ประโยชน์ที่สองนี่จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีความเชื่อ ฟังให้ดีๆนะจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีความเชื่อโดยไม่ต้องไตร่ตรองหาเหตุหาผลอะไรมากนัก เชื่อแต่เพียงว่าถ้าทำบุญแล้วเนี่ย อานิสงส์ผลบุญนี้จะ ตอบสนอง ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า จะมั่งมีสีสุข คนที่ยากจนคนแค้นในภพนี้ไม่แน่ชาติหน้าอาจจะเป็นคนร่ำรวย มหาเศรษฐีอะไรพวกเนี้ย คือคนพวกนี้มีความเชื่อว่า เมื่อร่างกายนี้แตกดับไปแล้วเนี่ย ทำบุญไว้เยอะๆเนี่ย จะไปเกิดในภพภูมิที่ดี สวรรค์ที่มีกี่ชั้นกี่ชั้นนี่ก็ จะสามารถที่จะไปเกิดได้ ตามปณิธาน ด้วยอานิสงส์ของบุญที่ทำ เหมือนดังองค์พระเวสสันดรเนี่ย คือคนที่มีความเชื่อประเภทนี้ จะได้ประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนที่ ฟัง เทศน์มหาชาติ นะครับ ทีนี้ อยากจะบอกอย่างนี้อีกว่า คนที่มีความเชื่อว่าเมื่อตายแล้วไปเกิด ใหม่ในภพภูมิต่างๆ ตามอานิสงส์ของบุญที่ทำไว้เนี่ยอย่าลืมว่า คนที่มีความเชื่อประเภทนี้ เป็นพวก เทวนิยม ฟังให้ดีๆนะ คนที่เชื่อว่าตายแล้วจะไปเกิดภพภูมิต่างๆ โดยมีบุญกุศลหนุนหลังให้ไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเนี่ย คนพวกนี้กลุ่มนี้จัดอยู่ในพวก เทวนิยม <laughs> เป็นพวกเทวนิยม จะต้องเป็นพวกเทวนิยมที่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ไปภพภูมิต่างๆ เพราะนั้นการทำบุญเทศมหาชาติจะมีประโยชน์อย่างยิ่งกับพวก เทวนิยม นี่คือประโยชน์ ข้อที่สองของการทำบุญ พระเวทเทศมหาชาติ <laughs> ทีนี้ไปดูประโยชน์ของการทำบุญฟังเทศมหาชาติ ข้อที่สาม ข้อที่สามนี่เป็นประโยชน์ในแง่ของการเมืองการปกครอง เป็นประโยชน์ในแง่ของการเมืองการปกครองทำไมจึงว่าทำบุญฟังเทศมหาชาติแล้วทำไมจึงไปเป็นประโยชน์ในด้านของการเมืองการปกครอง เพราะเนื่องจากว่าการเมืองการปกครองนี้ อาศัยสิ่งนี้แหละจะทำให้มั่นคงได้ทำไมจึงมั่นคงได้ เพราะว่าคนจะทำแต่ความดีสิ คนจะไม่เกกาเกเรจะไม่เปลี่ยนทพานจะไม่ฉกชิงวิ่งราวจะไม่เป็นคนหัวขโมย จะไม่มีโจรปล้นจี้ ทำไมจึงไม่มีโจรปล้นจี้ เพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าเป็นคนชั่วแล้วมันจะต้องตกอบายตกนรกโบกไหมเขาจึงต้องทำบุญบำเพ็ญทาน เมื่อคนทำบุญบำเพ็ญทานแล้ว บ้านเมืองก็ ถามว่า โกลาหลวุ่นวายไหม คนตระหนกตกใจไหม เปล่า ถ้าคนทำบุญสุนทาน <laughs> ก็ไม่มีโจรไม่มีใครมาก่อกวนชาติบ้านเมืองให้โกลาหลวุ่นวายไม่มีผู้ร้ายไม่มีคนเป็นขโมย มันกลัวบาป นี่คือนักการเมืองนักปกครองก็ นอนตายตาหลับได้ เพราะไม่มีโจร <laughs> ไม่มีโจร ตำรวจทหารก็ไม่ต้องลำบากอะไรมากมายนะครับ ผู้พิพากษาก็งานไม่หนัก เห็นไหมเห็นไหม มันไม่มีโจรเนี่ยมันไม่มีขโมยไม่มีคนร้ายเนี่ย การปกครองมันก็สะดวกเนี่ย ก็อยู่เย็นเป็นสุขได้บ้านเมืองนะ นี่ ประโยชน์อย่างยิ่งข้อที่สามเนี่ยคือบ้านเมืองสงบไม่มีโจรผู้ร้าย นี่คือประโยชน์ของการ เชื่อและก็การ ตระหนักในบุญพระเวทเทศมหาชาติ <laughs> ต่อไป เมื่อกี้ได้บอกว่า ประโยชน์อะไร จากการทำบุญฟังเทศมหาชาติ ถามต่อไปอีกว่า ใครได้ประโยชน์ก็ตอบไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ ต่อไปทีนี้ เป็นข้อคิดประเด็นสุดท้าย ที่อยากจะเรียน ให้ท่านเคารพได้รับทราบ ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะเรียนฝาก จากบุญเวทเทศมหาชาตินี่ จะเป็นการตั้งข้อสังเกต เชิญท่านมาตั้งข้อสังเกต การทำบุญพระเวทเทศมหาชาตินี่ วัดไทยที่เป็นวัดพุทธเนี่ย ทำบุญประเพณีเทศมหาชาติเดือน 4เนี่ย ทุกวัดหรือไม่ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ทำทุกวัดหรือไม่ ดูเฉพาะในเมืองไทยก่อน ในเมืองไทยเนี่ยมันมีวัดป่ากับวัดบ้าน วัดป่ากับวัดบ้านเนี่ยแต่ละวัดท่านทำบุญเทศมหาชาติมีการ แห่พระเวทเข้าเมืองอะไรต่างๆพวกเนี้ย บางแห่งนิมนต์พระมาเทศ เรียกว่าเทศสามธรรมาส เนี่ย พระก็มีการตั้งเป็นคณะด้วยนะตั้งเป็นคณะ เป็นคณะนักเทศด้วยนะเหมือนกับคณะดนตรีเนี่ยนะบางแห่งเป็นเช่นนั้นนะครับทีนี้เวลาจะไปนิมนต์มาเนี่ย เท่าที่ได้ยินข่าวมาเนี่ยบางแห่งตั้งเป็นราคาไว้เลย เหมือน นักดนตรีที่เปิดคอนเสิร์ต ใครจะจ้างมาเนี่ย ตีราคาเลยว่าต้องเท่าไหร่อย่างเงี้ย ทราบมาว่า นักเทศบางคณะก็มีการตั้งราคาไปด้วย <laughs> นะเนี่ย เพราะฉะนั้น สรุปด้วยว่าวัดบางวัดท่านไม่ทำบุญพเวทไม่มีการฟังเทศน์มหาชาติ วัดบางวัดนะฟังให้ดีๆนะวัดบางวัดนะ โดยเฉพาะวัดที่อยู่ในป่าในเขาพวกนี้นะครับ ท่านจะบอกว่าใช่สิวัดในป่าในเขา มันไกลหมู่บ้านใครจะไปท่านก็เลยไม่จัดเทศน์มหาชาติ <laughs> บางท่านก็จะตอบไปอย่างนั้นนะครับ แต่ว่า แม้จะเป็นวัดที่อยู่ ที่เรียกว่าวัดป่าแม้จะไม่ไกลชุมชนก็มีอยู่จำนวนไม่น้อยที่ท่านไม่จัด เทศน์มหาชาติ ทำไมจึงไม่จัดเทศน์มหาชาติทุกวัด เดี๋ยว ก็จะมีคำตอบ <laughs> ดูว่าวัดบางวัดที่ท่านไม่จัดไม่ทำบุญพเวทเทศน์มหาชาติ สืบเนื่องมาจากว่าแนวคำสอนเนี่ย มาดูคำสอนก่อน มาดูคำสอนก่อน คำสอนเนี่ยทางพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ หลายแง่หลายมุม นะครับ หลายแง่หลายมุม พุทธศาสนานั้นมีหลายมิติ แต่ถ้าถามพวกนักวิชาการเขาบอกว่าพุทธศาสนานี่อยู่ในกลุ่มพวกไหน พวกเทวนิยมหรือพวกอเทวนิยม บรรดานักวิชาการเท่าที่ได้ยินได้ฟังสดับมาเนี่ยเขาจะจัดพุทธศาสนานี่เป็นพวกอเทวนิยมไม่ใช่เทวนิยม ฟังดีนะ นักวิชาการมากต่อมากบอกว่าพุทธศาสนานี่ไม่ใช่เทวนิยมแต่เป็นพวกอเทวนิยม ถ้าตอบอย่างนี้มันก็จะไปเข้าหลักคำสอน หลักคำสอนที่บอกว่า พุทธศาสนานี้ เนื้อหาสาระ มุ่งตรงไปที่ อนัตตา ซึ่งอนัตตานี้ ตรงข้ามกับอัตตา นี่มาถึงตรงนี้แล้ว คือเรื่องของอัตตาเนี่ย มันตรงข้ามกับอนัตตา อัตตาหมายถึงความเห็นความเชื่อ เรื่องเป็นตัวเป็นตน เป็นพวกสักกายทิฏฐิ เห็นว่าเป็นตัวเป็นตน พวกที่เห็นเป็นตัวเป็นตน หรือพวกที่ยึดถืออัตตาเนี่ย คือพวก เทวนิยม พวกเทวนิยมที่ถือว่าวิญญาณนี้ เมื่อร่างกายนี้ สิ้นลมหายใจไปแล้ว จะมีวิญญาณออกจากร่างนี้ เวียนวนไปเกิดในภพภูมิต่างๆ ตาม อานิสงส์ของบุญ แต่ถ้าไม่ทำบุญก็จะเป็นอานิสงส์ของบาปละ <laughs> บาปจะพาไปลงนรกโบกไหม อันนี้คือพวกเทวนิยม ทีนี้ พวกเทวนิยมเมื่อกี้นี่พูดแล้ว คือพวกนี้แหละที่นิยมทำบุญพระเวทเทศหาชาติ คือพวกเทวนิยม ซึ่งพวกนี้ยึดถืออัตตา ถือวิญญาณนี่เป็นตัวเป็นตน ที่มันเป็นตัวตนที่ถาวรมันจะเวียนว่ายไปนู่นไปนี่ ถ้าเป็นพวกลัทธิพราหมณ์หรือพวกฮินดูก็จะบอกว่า มันต้องทำคุณงามความดี ให้ถึงที่สุด ไอ้วิญญาณหรือตัวตนหรืออัตตาที่มันวนเวียนอยู่เนี่ย สุดท้ายมันก็จะเป็นตัวตนที่เป็นอมตะ ซึ่งพวกพราหมณ์ถือว่าอันนี้แหละคือปรมาตมัน เป็นตัวตนที่เป็นอัตตาที่ถาวร นี่คือลักษณะของเทวนิยม พวกที่ นับถืออัตตา ที่เวียนว่ายตายเกิด ซึ่งแนวคิดอันนี้ก็ สอดคล้องกับแนวคิดของศาสนาคริสต์ ที่นับถือพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งพวกนี้ก็ถือเป็นอัตตาที่ถาวร นี่คือกลุ่มพวกที่เป็น เชื่อเรื่องของ เทวนิยมนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือพวกอเทวนิยม พี่จี้บอกแล้วว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป็นพวกอเทวนิยม คือไม่ยึดถือเรื่องของอัตตา แต่เป็นเรื่องของอนัตตา อนัตตาคือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน สรรพสิ่งในโลกนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน มันเป็นเพียงแต่กระแสของธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันเป็นไปตามเหตุปัจจัย มีเหตุเกิดมันก็เกิด มีเหตุดับมันก็ดับ มันไม่เป็นอัตตาที่ถาวร อันนี้คือพวกอนัตตาหรือพวกอเทวนิยม พุทธศาสนาอยู่ในพวกนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น พวกที่ถือเรื่องของอนัตตาเนี่ย ก็ไปสอดคล้องกับหลักของธรรมะพุทธศาสนานะครับ บอกว่าสังขารานิจจาเนี่ย สังขารทั้งหลายเครื่องปรุงแต่งเนี่ยมันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป สัพเพธัมมานัตตาเนี่ย ธรรมทั้งปวงมันเป็นอนัตตา มันไม่ควรจะเรียกว่าเป็นตัวเป็นตน ส่วนไหนจะเป็นตัวเป็นตนที่ถาวรได้ล่ะ ดูร่างของเราเนี่ยตั้งแต่ไม่รู้แต่ก่อนไม่รู้มันอยู่ไหน ต่อมามันก็ไป ปฏิสนธิในครรภ์ของมารดา แต่ก่อนที่จะมีปฏิสนธิในครรภ์มารดา มันก็มี พ่อกับแม่ มีชายกับหญิง มาอยู่ร่วมกัน แล้วหญิงนั้นก็มีประจำเดือน แล้วถัดมาจึงจะ มีทารก ไปปฏิสนธิในครรภ์ เมื่ออยู่ในครรภ์ได้9 เดือน 10 เดือน มันก็คลอดออกมาตามกระแสกฎของธรรมชาติ แล้วอาศัยเหตุปัจจัยเลี้ยงดูมาเจริญเติบโตมา มันก็แปรเปลี่ยนเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาตามเหตุปัจจัย ตั้งแต่เล็กจนกระทั่ง แก่เฒ่าคางบั้มสุดท้ายก็เข้าโลงไปตามเหตุปัจจัย อันนั้นถามว่าตรงไหนคืออัตตาที่ถาวร มันไม่มี มันอาศัยเหตุปัจจัยอยู่เปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนั้น จิตวิญญาณมันมีอยู่ได้ก็เพราะว่ามันมามีร่างกาย มีร่างกาย มีเนื้อหนัง มีชีวิตอย่างนี้ มันจึงมีความรู้สึกที่เรียกกันว่าจิตวิญญาณนั่นแหละ จิตวิญญาณมันอาศัยร่าง จิตวิญญาณคือความรู้สึก ในทางพุทธศาสนานั้นวิญญาณหมายถึงวิญญาณทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ไม่ใช่วิญญาณที่ออกจากร่างแล้วก็ล่องลอยไปเกิดภพภูมิต่างๆ อันนี้คือแนวคิดในหลักของ พุทธศาสนาที่เป็นพวก อนัตตาไม่ใช่อัตตานะครับ ย้อนไปถึงในอดีตครั้งพุทธกาล ครั้งพุทธกาลในสมัยที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่นั้น มีนักบวชมาบวชกับพระองค์ก็มากมีแต่ในคนที่มาบวชกับพระองค์นั้น บางคนบางท่านยัง แนวความคิดยังเป็นแบบเดิม แม้จะอยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้ายังมีความเชื่อแบบเดิมแบบลัทธิพราหมณ์ คือมีความเชื่อ ตั้งเดิมไม่ยอมลดละ แถมยังไปตู่ว่าได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าด้วย แถมว่าได้ฟังธรรมบอกว่าไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าด้วยว่าวิญญาณนั่นแหละ เกิดขึ้นวิญญาณนั่นแหละ เวียนว่ายตายเกิดไปเกิด ในภพภูมิต่างๆ วิญญาณนั่นแหละ มันไปแสวงหาที่เกิดแล้วก็ไปรับ ผลกรรมในภพนั้นโน้น คนที่มีความเชื่ออย่างนั้นแม้อยู่ในคราบของ ภิกษุ อยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้าเองแท้ๆบวช สมัยพระพุทธเจ้าแท้ๆยังมีความเชื่อแบบนั้นอยู่ แม้จะมีภิกษุอื่นมา ท้วงติงว่าไม่ใช่ท่านเข้าใจผิด ภิกษุที่ชื่อว่าสาติก็ไม่เชื่อฟัง ที่พูดนี้ท่านอาจจะสงสัยว่าเอามาจากที่ไหนมีคำสอนแนวพุทธศาสนาหรือก็ยังคงพูดอยู่เหมือนเดิมเคยทำคลิปมานานแล้วบอกว่า หลักพุทธศาสนานั้นไม่มีวิญญาณไม่มีวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เพื่อเป็นการอ้างอิงคำสอนในพระไตรปิฎกก็มี เรื่องวิญญาณ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ย มันไม่ใช่วิญญาณที่ไปเกิดในภพภูมิต่างๆเวียนว่ายไปตามกระแสกฎแห่งกรรมเนี่ยมันมีพูดอยู่ในพระไตรปิฎกฉบับเนี้ยฉบับสำหรับประชาชนเนี่ยนะครับ <laughs> อยู่ในหน้า397หน้า397จากพระสูตรที่มีชื่อว่า มีชื่อพระสูตรว่ามหาตัณหาสังขยสูตรมหาตัณหาสังขยสูตรใครอยากจะดูพระไตรปิฎกไปดูในพระไตรปิฎกในพระสูตร ที่ว่าพระสุตตันตปิฎก สูตรที่มีชื่อว่ามหาตัณหาสังขยสูตรมหาตัณหาสังขยสูตรนะครับสูตรว่าด้วยการสิ้นไปแห่งตัณหาสูตรใหญ่ สูตรว่าด้วยการสิ้นไปแห่งตัณหาสูตรใหญ่ เนี่ย พระไตรปิฎกมีชัดเจนอย่างนี้บอกว่าผู้มีผู้เจ้าประทับอยู่ที่เชตวนารามสมัยนั้นภิกษุชื่อสาติผู้เป็นบุตรของประมง เกิดความเห็นผิดฟังให้ดีนะเกิดความเห็นผิด คิดว่าวิญญาณดวงนั้นนั่นแหละแล่นไปท่องเที่ยวไปไม่ใช่ดวงอื่น ไม่ใช่ดวงอื่น ภิกษุทั้งหลายกล่าวตักเตือนว่าพระผู้มีพระเจ้าไม่ได้สอนเช่นนั้นมีภิกษุจำนวนมากมากล่าวตักเตือนว่าพระผู้มีพระเจ้าไม่ได้สอนเช่นนั้นเขาก็ไม่เชื่อฟัง ความทราบถึงพระผู้มีพระเจ้าพระองค์จึงตรัสสั่งให้เรียกภิกษุชื่อสาติมาสอบถามและได้ทรงชี้แจงว่าเป็นการกล่าวตู่พระองค์ พระองค์ทรงชี้แจงว่าที่พูดนั้นเป็นการกล่าวตู่พระองค์ไม่ใช่เรื่องจริงพระองค์ไม่ได้สอนเช่นนั้น นี่ แต่พระองค์ทรงสอนเรื่องว่าวิญญาณมันเกิดขึ้นเพราะสาเหตุปัจจัย วิญญาณเกิดขึ้นเพราะสาเหตุปัจจัยเว้นจากปัจจัยความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณไม่ได้มีเว้นเหตุปัจจัยความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณไม่ได้มี <laughs> เห็นไหม เว้นเหตุปัจจัยวิญญาณ เว้นเหตุปัจจัยวิญญาณ ย่อมไม่ได้มี ภิกษุชื่อสาตินั่งก้มหน้าเก้อเขินถอนใจภิกษุชื่อสาตินั่งก้มหน้าเก้อเขินถอนใจเห็นไหม วิญญาณในพุทธศาสนานี่มันไม่ใช่ประเภทที่ออกจากร่างแล้วก็ ล่องลอยไปผุดไปเกิดในภพภูมิสวรรค์ชั้นฟ้าอะไรต่างๆหรือไปตกนรกบ่งไหมไม่ใช่แบบนั้น วิญญาณในพุทธศาสนาที่พระองค์ทรงชี้เนี่ยหมายถึงวิญญาณเพียงตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นวิญญาณคนเป็นๆไม่ใช่วิญญาณคนตาย เห็นไหมเห็นไหม เพราะฉะนั้น ย้อนกลับไปถึงว่าทำไมวัดบางวัดท่านจึงไม่จัดบุญเทศมหาชาติเพราะว่าท่านเข้าใจถึงแก่นแท้ของพุทธธรรม ท่านเข้าใจแก่นแท้ของพุทธธรรม นะครับ ทีนี้ พระหรือวัดที่ท่านไม่จัดเทศมหาชาติเนี่ยท่านมุ่งที่จะศึกษาธรรมะเพื่อดับทุกข์โดยตรง ท่านมุ่งที่จะศึกษาและปฏิบัติธรรมะเพื่อดับทุกข์โดยตรงคือทุกข์ ที่เกิดจากราคะโทสะโมหะ ท่านต้องการที่จะหยุดการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ต้องไปเกิดในภพภูมิต่างๆ นั่นก็คือเป้าหมายของวัดที่ท่านไม่จัดเทศมหาชาติ ท่านมุ่งตรงต่อพระนิพพาน ท่านมุ่งตรงต่อพระนิพพาน ท่านสอนเรื่องของอนัตตา ไม่ได้สอนเรื่องของอัตตา ชัดเจน เพราะฉะนั้น พระที่ท่านมุ่งปฏิบัติตามหลักพุทธธรรมให้ตรงตามสูตรที่ว่านี้เนี่ย รู้เรื่องของวิญญาณว่ามัน ไม่สามารถที่จะ ไปเกิดโน่นเกิดนี่ได้ ถ้าหากว่ามันไม่มีเหตุปัจจัย เหตุดับมันก็ดับ คนที่ศึกษาธรรมะแบบนี้แหละ จึงจะดับทุกข์ได้ คนที่ศึกษาธรรมะแบบนี้จึงจะดับทุกข์จากจิตใจได้ คนพวกนี้จึงจะนิพพานคือ สิ้นราคะโทสะโมหะได้ นี่ ส่วนพวกที่ทำบุญเทศมหาชาติเนี่ยพวกนี้ยังไม่ต้องการที่จะนิพพาน พวกนี้ยังเห็นว่าอัตตาวิญญาณนี่เป็นสิ่งดี จำเป็นต้องไปเกิดในภพภูมิต่างๆอยู่ ไม่อยากที่จะ ดับ ตัณหาราคะและโทสะ พวกที่ทำบุญเทศมหาชาติเนี่ยเขาไม่อยากจะดับตัณหาราคะโทสะโมหะ เขาอยากจะทำบุญเยอะๆแล้วจะเวียนว่ายตายเกิดกี่ภพกี่ชาติก็ช่างอ่ะขอให้ได้ไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้า พวกนี้เห็นเป็นอัตตา ก็ตอบแล้วว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนหมู่มาก ประโยชน์มี สำหรับคนหมู่มาก แต่ว่าการ เทศมหาชาติก็ดีหรือความเชื่อแบบนี้ก็ตามเนี่ยไม่สามารถที่จะนิพพานได้ ไม่สามารถที่จะ ไปสู่เป้าหมายของพุทธศาสนาคือดับ ความทุกข์อย่างสิ้นเชิง เรียนว่าคนที่เชื่อเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดไม่สามารถที่จะดับ ความทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ไม่สามารถที่จะดับราคะโทสะโมหะจากจิตใจได้ ส่วนคนที่ศึกษาธรรมะในแง่ของ อนัตตา เห็นวิญญาณมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับพวกนี้แหละคือผู้ที่จะดับทุกข์ได้ในที่สุด พวกนี้คือพวกที่จะถึงซึ่งนิพพานได้ ในที่สุด นะนี่คือข้อแตกต่างระหว่าง การทำบุญเทศมหาชาติ กับการไม่ได้ทำบุญ หรือการที่มีความเชื่อพวก เทวนิยมกับพวกอเทวนิยม เป้าหมายปลายทางมันต่างกัน นี่คือข้อคิด ฝากท่านทั้งหลายไปคิดไปนึกไปตองดู ขอขอบคุณท่านที่ตามชมช่วงนี้ขอบคุณครับ